Hi guys welcome to my channel with teacher s สุ i l a Yancham Today I would like to talk about yourself นะคะวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวของเราแล้วก็สิ่งที่เราควรจะรู้รอบตัวเรานะแต่ก่อนอื่นต้องรู้จักตัวเราเองก่อน Where are you from Where are you from Where do you come from Where Do you come from? นะสองประโยคคำถามนี้มีความหมายเหมือนกันก็คือถามว่าคุณนะมาจากประเทศอะไรวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราและเพื่อนๆรอบตัวเราเช่นกันค่ะ Where are they from? นะถามว่าเขาทั้งหลายมาจากที่ไหนในที่นี้ต้องการสื่อความหมายว่า มาจากประเทศใดนะคะมาสองคนขึ้นไปด้วยค่ะถ้าคนเดียวเราจะไม่ใช้ they ค่ะ They are from China They are Chinese นะคะ China กับ Chinese ไม่เหมือนกัน China คือประเทศส่วน Chinese ก็คือเชื้อชาติก็ได้ค่ะหรือจะแปลว่าภาษาก็ได้ค่ะในที่นี้แปลว่าเขามีเชื้อชาตินะคะเชื้อชาติจีนนั่นเอง Where do they come from? Where do they come from? คนะำถามนี้ก็คล้ายกับ Where are they from เหมือนกันค่ะแต่พอเราเวลาถามพวกเราจะปนกันหมดเลยเนาะ Where are they come from ปนกันหมดเลยนะต้องแยกนิดนึงถ้าอยากจะใช้ verb to be ก็ไม่ต้องมี verb to do ถ้าต้องการใช้ verb to be are ก็ไม่ต้องมีคำนะคะเพราะว่า verb to be are กับคำก็คือ verb เหมือนกันก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งค่ะ Where do they come from? Where do they come from? They come from Korea. ใช้เป่าเอ่ย They are Koreans. Koreans กับ Korea ก็ไม่เหมือนกันนะ Korea เป็นประเทศส่วน Koreans เป็นเชื้อชาติค่ะอันนี้เป็นเรื่องของเสื้อผ้าใช่ไหมคะเครื่องแต่งกาย Clothes c l o s e s นะคะทำให้เราทราบว่าอันนี้คือมาจากชาติไหนชาติไหนดูได้ที่เรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายค่ะ I am from Japan I am Japanese I speak Japanese นะคะหญิงสาวก็บอกว่าคีณชิวะเท่ากับ Hello นั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษเขาใช้คนิชิวะอ่ะาแสดงว่าเขาพูดภาษาญี่ปุ่นนะเขาก็บอก I am from Japan นะจะจ Japan นะมาจากประเทศญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นก็คือ Japanese Japan Japanese นะเน้นไม่เหมือนกันนะลูกนะเน้นคนละที่นะ Japan เนี่ยอันนี้เน้นภาย,ย่างที่สองส่วนเชื้อชาติสัญชาติ แชปนะิสเนี่ยเน้นที่พยางค์แรกเพราะนั้นถ้าเราไปจำเนี่ยมันก็จะงงพูดไปเลยค่ะหัดพูดไปเลยแล้วพอพูดคล่องปากแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อตัวนี้มันสเตรทที่พยางค์ที่หนึ่งนะตัวนี้มันสเตรทที่พยางค์ที่สองแต่ถ้าเราฟังครูอย่างเดียวแล้วไม่ออกเสียงแล้วเวลาที่เราจําเป็นถึงคลาที่เราต้องช่วยเหลือตัวเองต้องออกเสียงแล้วเราก็เนะยเราจะออกไม่ได้หรือบางทีออกแล้วผิดนะผิดที่ที่เน้นด้วยซ้ํานะคะ แล้วพยายามออกเสียงนะถ้าไม่ไม,ไม่ไม่กล้าออกตอนนี้ก็ต้องไปฝึกนะออกเองด้วยไม่ใช่ว่าไม่ออกอะไรเลยไม่อ้าปากเลยไม่ได้นะลูกนะการเรียนภาษาก็คือการสื่อสารวิธีการสื่อสารที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่คุณครูเคยเคยบอกกล่าวตั้งแต่บทเรียนแรกๆก็คือการพูดนั่นเองนะการสนทนาการพูดการใช้น้ำเสียงมันจะเป็นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ มากกว่าการเขียนเพราะบันทีการเขียนเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าออผู้เขียนเนี่ยต้องการสื่อความอะไรถ้าผู้เขียนนั้นมีทักษะการเขียนที่ไม่ดีเขาก็จะไม่สามารถสื่อความได้อย่างละเอียดนะทาให้ผู้รับสารเนี่ยก็คือผู้ที่ไปอ่านเนี่ยเขาก็จะไม่ทราบความหมายในยะ,ะความหมายที่เขาแฝงมาว่าคุณต้องการสื่อความหมายอะไรนะคะ I come from France France นะ I am French I speak French นะ France นะถ้าคนฝรั่งเศสเขาออกเสียงเขาก็ออกเสียงว่า flonk อนะ่าเป็นตัวอองอองออง f r o n k นะคะอันนี้ถ้าออกตามแนวภาษารกรงกจะออกเสียงว่า France นะแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสก็คือ French เชื้อชาติฝรั่งเศสก็คือ French นั่นเองค่ะพูดบ่อยๆแล้วเราก็จะไม่ลืมเองค่ะอันนี้ ทําให้เราแยกได้ว่าเขาเป็นคนจากที่ไหนนะแยกได้จาก language นะ language นะเรื่องของภาษานะต่อไปถายซิว่าเรื่องของอะไรอีกที่ทําให้คนเราแตกต่างกันนะ I come from India I am Indian I speak English I like crispy potatoes and chapati คริสปี้ก็คือก,กรอบๆนะโพเทโตสก็คือมันฝรั่งอ่ะพวกมันเขาไปทอดให้มันก,กรอบนะคะส่วนมากคนอินเดียเนี่ยเขาจะทานมังสวิรัตนะทานพวกผักพวกมันพวกถั่วเนอยอ่ะเขาจะไม่ค่อยทานสัตว์ใหญ่เท่าไหร่นะคะอาหารเขาก็จะเป็นประเภทแป้งๆนะคะเครื่องเทศต่างๆนะคะชาปปตีก็คล้ายกับโรตีอะค่ะแต่นะเขาจะเอาแผ่นแป้งที่เขานวดได้เนี่ย เอาไปอิงอิงกับเตาให้ให้ให,ให้ให้มันร้อนให้มันกรอบให้มันสุกนะคะแล้วก็เอามารับประทานจะกรอบๆนะทานกับอะไรก็ได้แกงหรืออะไรก็ได้ค่ะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรื่องของอะไรเอ่ยที่ทําให้แตกต่างนอกจากเรื่องของ clothes เสื้อผ้า language ภาษาแล้วอะไรที่ทําให้เราแตกต่างกันนะก็คือเรื่องของ food เรื่องของอาหารนั่นเองที่สามารถแยกได้ว่าเอาคุณมาจากไหนสามเมนสผู้ชายคนเดียวอ่ะแมนพอเป็นผู้ชายหลายคนแมนเพราะว่าส่วนมากที่เรารับรู้ใช่ไหมคะว่าคำนามเอกพจน์เวลาทำเป็นพหูพจน์ ก็จะเติม s e s หรือ i e s ซะส่วนใหญ่แต่ก็มีส่วนน้อยที่ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่เราเคยท่องไว้เติม s e s i e s อะกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนเสียงเลยเพราะฉะนั้น man เสียงแอะใช่ไหมลูกเหม่อแอะเนอะ man เปลี่ยนเป็นเสียงเอะเลยค่ะเหม่อเอะเนอะ man อะถ้าเราไม่อยากไปท่องไปจำก็พูดง่ายๆว่า man เป็น men man เป็น men แต่ใช้น้ำเสียงเป็นภาษาอังกฤษน,นิดนึง man เป็น men อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะดูดีไม่น้อยนะคะ We come from the Amazon rainforest in Brazil. We are one of the Amazon tribes. We like hunting. เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยมาจากป่าฝนนะเรนแปลว่าฝน Forest แปลว่าป่าาร a i n forest ก็คือป่าฝนป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะฝนตกชุกทำให้ต้นไม้ป่าคลุ้มเลยนะคะอัานละคนได้ไหมนึกถึงไหมนึกถึงอืมนึกถึงเจ้าปิรัญญาไหมคะนั่นแหละค่ะอามสอนนะคะอ่าอมสอนนี้ก็อยู่ในประเทศบราซิลนั่นเองนะคะอยู่อเมริกาใต้นะส่วนของ อเมริกาใต้เพราะนั้น้าเราเรียนภูมิศาสตร์เรียนประวัติศาสตร์เรียนภูมิศาสตร์นะ,ะเราก็จะทราบว่าประเทศเนี้ยมองออกเลยว่ามันอยู่ส่วนในของโลกเรานะคะเอาง่ายๆจังหวัดนะภาคเหนือมีจังหวัดอะไรบ้างเนี่ยเราจําได้หรือยังป .5 นะคะเอาจําประเทศเราก่อนแล้วค่อยขยายอ่านะขยายความรู้ไปอย่างประเทศรอบๆบ,บ้านเรานะคะ แต่การเรียนรู้ของเราเนี่ยเรียนรู้ได้โดยการดูหนังฟังเพลงนะคะอ่านหนังสือหรือฟังคุณครูอธิบายแล้วจดจําได้อันนี้ก็ช่วยประหยัดเวลาของพวกเรานะคะในการเรียนรู้เพราะฉะนั้นเวลาใครเขาพูดอะไรที่มันมีความรู้เนี่ยพยายามจําไว้นิดหนึ่งนะคะจะช่วยพวกเราได้มากเลยทีเดียวค่ะเป็นเรื่องของความแตกต่างด้าน terrain, terrain, เทเรนเทเรนก็คือเรื่องของภูมิประเทศนั่นเอง ภมูมิประเทศที่มันต่างกันมันก็ทําให้วิถีชีวิตวัฒนธรรมการดําเนินชีวิตของคนนั้นแตกต่างกันไปด้วยค่ะอย่าง,นาง,นเ,าง,งาเนี้ยอย่างเนี้ยเอาง่ายๆเนี่ยฮะเออามาซอนเป็นป่าดงดิบชื้นมีสัตว์มากมายหลายชนิดเราจะไปใส่สูตรผูกไทยก็ไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องแต่งตัวที่มันทะมัดทะแมงแต่มราที่จะวิ่งล่าไล่สัตว์ได้นะแล้วอุปกรณ์บางอย่างก็ทํามาจากธรมกธรมชาติใช่เขาไม่ได้มีปืนมีอะไรอย่างเงี้ย นี่คือเรื่องของ terrain เรื่องของภูมิประเทศจึงทําให้การดํารงชีวิตของมนุษย์ก็ปรับไปตามสภาพเพื่อความอยู่รอดของเรานั่นเองค่ะนอกจากความแตกต่างกันด้านที่กล่าวมาแล้วมีอะไรบ้างเอ่ย clothes languages food terrain ก็มีเรื่องของ art ศิลปะต่างๆนะคะมี belief belief ความเชื่อนะมี race race ก็คือเชื้อชาติที่ต่าง nationality สัญชาติที่ต่าง religion religion คือศาสนาที่แตกต่างก็คือทำให้เราแตกต่างกันนั่นเองนะคะ อะไรอีกอ่า yeah. food food ใช่ไหมคะเราก็มารู้เรื่องของอาเซียนนะอาหารประจำชาติอาเซียนของเราอาเซียนนะคะมีอะไรบ้างมีบรูไนาอาหารของเขาก็เรียกอะไรนะอัมบุยัตใช่ไหมคะภาษาที่พูดก็คือมาลายูมาลายูเนะขมเบอร์เรียคามภาษาคาแมอามอก อมกอันนี้ดูดูแล้วก็คล้ายห่อมกบ้านเรานั่นเองนะคะอินโดนีเซียภาษาที่ใช้ก็อินโดนีเซียนนะกาโดกาโดะเป็นพวกผักสลัดก็นะมีเต้าหู้ทอดกรอบราดด้วยซอสถั่วไม่เคยกินหรอกคะ่ะแต่ก็อ่านอ่านแล้วได้ความรู้แล้วก็มาอธิบายบอกนะที่โรงเรียนของเราก็มีแผนความรู้นะครับมีป้ายมีบอกเรื่องของอาเซียนนะถ้าเรา ศึกษาเข้าใจเนี่ยเวลาครูพูดอะไรเออเรื่องนี้คุณรู้แล้วนะสบายเลยนะคะลาวละคะลาวก็ภาษาลาวนะ Chicken soup น,นะก็คือต้มไก่นั่นเองต้มยำไก่นั่นเองนะคะมาเลเซียประเทศมาเลเซียนั่นเองมาเลเซีย n นะนาซีเลมักน่ะ Nasi Lemak อาจจะพูดภาษาไม่ใกล้เคียงกับบ้านเขาเนอะลูก ก็เป็นคล้ายๆข้าวข้าวหมกข้าวมันนะคะเวียดนามใช่ไหมเวียดนามเวียดนามิส์นะภาษาเนมก็คือแหนมน,นเลของเราชอบชอบรับประทานกันใช่ไหมคะแหนมเนืองอร่อยนะเวียดนามเขาก็ชอบรับประทานผักเมียนบ้าบ้างล่ะเดี๋ยวดูไปมันมีอะไรบ้างเอ่ยมีกาลิกนะมี เซซามี่ามีพีนัทมีคิงเกอร์มีขิงแล้วก็มีทีมีดูแล้วเนี่ยคล้ายๆกับอะไรเอย่ยเมม่ยงคำว่าเราเนาะคล้ายๆกันเลยมีใส่ตามช่องพัชนะไปฟิลิปปินส์ภาษาคือฟิลิปปินโน่ผู้พูดภาษาอังกฤษด้วยนะเพราะว่าบ้านเขาได้รับอิทธิพลจากประเทศอังกฤษนะเพราะนั้นก็เลยมีความสามารถในด้าน ภาษาอังกฤษเลยเป็นที่เชอร์ของพวกเราเยอะแยะเลยในะประเทศไทยใช่ไหมคะ Adobe นะ Adobe นะคะไปสิงคโปร์สิงคโปร์นะประเทศนี้เป็นประเทศที่อยู่ในเกาะเป็นประเทศเล็กๆแต่ประชากรมีคุณภาพมากพูดได้หลากหลายภาษาพูดมาเลยก,ก็ได้ Mandarin ก็คือภาษาจีนที่พวกเราเรียนอยู่นี่แหละค่ะ English t a m i นนะคะ, English, นะคะก็คือรับอิทธิพลด้านภาษามาจากอินเดียนั่นเองนะรักษะ รักษาก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแกงเพราะว่าเขาใช้ะกะทะิน้ำกะทิใส่ลงไปในนั้น,น,นด้วยนะคะไปบ้านเราไม่ต้องบอกเนอะต้มยำกุ้งไทยแลนด์ภาษาคือไทยนั่นเองนะเพราะนั้นความแตกต่างันด้านฟูด้ดด้านอาหารค่ะนี่ก็เรามาเป็น ตัวอย่างนะคะอย่าง3ามคำถามนี้เป็นตัวอย่างเป็นไกด์ไลน์ให้เราพูดเป็นประโยคไม่ต้องตอบเป็นข้อนะ,ะพูดไปเลย Number one Where are you from Where are you from What languages do you speak What languages do you speak What is the most popular food in your country Popular คือโด่งดังมีชื่อเสียงเก่าวขวัญอะไรประมาณนั้นคือ อาหารที่ที่โด่งดังของบ้านคุณอาหารขึ้นชื่อเนี่ยในในบ้านคุณในประเทศของคุณเนี่ยคืออะไรนี้เราก็จะให้เด็กๆเ,เนี่ยมาตอบเป็นประโยคยาวๆเลยนะไม่ต้องตอบเป็นข้อตอบเป็นประโยคไปเลยพูดไปเลยเพราะฉะนั้นก็จะพูด3ประโยคด้วยกันอันดับแรก I am from เราก็ตามด้วยประเทศนะคะ I speak แล้วก็ตามด้วยภาษา and เราก็ตามด้วยเรื่องของ food อาหารใส่ลงไปนะอย่างเช่นกูยกตัวอย่างภาษาไทยนะลูกฉันเป็นคนไทยฉันพูดภาษาไทยและ,ะต้ยมยำกุ้งก็เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของประเทศของฉันเนี่ยอันนี้คือภาษาไทยแต่พอเราถ้าเราต้องการไปนพูดภาษาอังกฤษเราก็ใส่คำศัพท์ภาษาอังกฤษลงไป I am from Thailand I speak Thai and Tom ย u m k n is the most popular food in my country นี้ของเราเนี่ของครูมีตัวอย่างอาเซียนให้ดูแล้วนะสิประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยคุณก็ไปเลือกเอามาตักประเทศหนึ่งแล้วก็มาใส่ตรงนี้ใส่ประเทศใส่ภาษาแล้วก็ใส่อาหารซึ่งก็มีให้แล้วนะแค่คุณนํามาใส่แล้วก็หัดพูดออกเสียงอนะ่แล้วก็ส่งคลิปเสียงมาให้ครูโอเคนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะขึ้นบ่าย